สวัสดีค่ะ ดีมทิติพรขันตะค่ะ จากเพจที่ดินราคาถูกราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ วันนี้นะคะดิมมายืนอยู่ที่ดินด้านหน้าติดลำห้วยค่ะ วิวเขาสวยเลย ติดคลองซอยด้วยนะคะ ภูเขาลูกนี้คือเขาเขียวค่ะ ด้านหลังเขาเขียวคือโครงการพระราชดำริ เขาชะงุ้มค่ะ ที่ดินอยู่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ห่างจากถนนสายหลักนะคะ หมายเลข 4024 เพียง 200 เมตรเท่านั้นค่ะ ใกล้ตลาดร้านค้าสถานีอนามัยนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่ในแหล่งชุมชนเลยค่ะ อยู่ในเขตชลประทานเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ที่โฉนดนส4จคุดแดงพร้อมโอนเลยค่ะ น้ำไฟพร้อมเลยนะคะ ตรงนี้คือด้านหน้าของที่ดินค่ะ ที่เป็นที่นาที่ยังไม่ได้ไถนะคะ ติดกับเพื่อนบ้านเลยค่ะ บรรยากาศนะคะ วิวเขาโล่งกว้างเลยค่ะ ที่ดินนะคะ 7 ไร่ 2 งาน 95 ตารางวาค่ะ ราคาขายนะคะ ไร่ละ 320,000 บาทค่ะ ที่เป็นโฉนดพร้อมโอนเลยนะคะ เป็นวิวโล่งกว้างเลยค่ะ ดินดีด้วยนะคะ เหมาะที่จะทำการเกษตรค่ะ ทำสวน ขุดโคกหนองนานะคะ ปลูกต้นไม้หรือว่าเป็นบ้านตากอากาศได้เลยค่ะ แถวนี้นะคะอยู่ในเขตชลประทาน มีน้ำใช้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลยค่ะ เพราะน้ำที่มาถึงที่นะคะ มาจากเขื่อนท่าม่วงค่ะ ไม่ต้องกังวลเรื่องขาดแคลนน้ำเลยนะคะ แถวนี้ถือว่าเป็นเขตแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์มากๆเลย น้ำไม่ท่วมนะคะ ดินดีด้วย บรรยากาศดีค่ะ วิวเขาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาที่นาเพื่อจะขุดโคกหนองนาทำสวน หรือว่าชอบที่ดินลักษณะนี้อยู่ค่ะ ลองนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ เดี๋ยวดิมพาชมบรรยากาศรอบๆที่ดินแปลงนี้กันค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ด้านข้างเพื่อนบ้านเรานะคะ ตรงต้นมะพร้าวเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นเขตของเพื่อนบ้านเรานะคะ บ่อมีน้ำแบบนี้เลยค่ะ ตลอดทั้งปีช่วงนี้เป็นช่วงหน้าแล้งของจังหวัดราชบุรีนะคะ แถวเนี้ยดินก็เก็บน้ำดีมากๆเลยนะคะ ใกล้ร้านค้าร้านอาหารค่ะ หาของทานง่ายมากเลย ถ้าการเดินทางนะคะ จากกรุงเทพสายใต้ใหม่ค่ะ มายังที่ดินแปลงนี้นะคะ เพียง 78 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 1 ชั่วโมงนิดๆ ก็ถึงที่ดินแปลงนี้แล้วค่ะ ห่างจากตัวเมืองโพธารามนะคะ ประมาณ 18 กิโลค่ะ ห่างจากตัวอำเภอบ้านโป่งนะคะ ประมาณสัก 25 กิโลได้ค่ะ วิวเขาสวยเลยบริเวณรอบๆ ตรงนี้นะคะก็จะหักมุมเป็นเหลี่ยมนิดหนึ่งนะคะสำหรับตรงนี้ก็คือด้านขวามือที่เป็นบ่อนี่คือเป็นเขตของเพื่อนบ้านเรานะคะ แถวนี้นะคะต้นไม้เยอะร่มรื่นค่ะ มีเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านใจดีนะคะ ลองแวะชมได้เลย ส่วนตรงนี้ค่ะคือหลักเขตแนวเขตนะคะของที่ดินเราอีกฝั่งหนึ่งค่ะ ความยาวของที่ดินนะคะอยู่ที่ 225 เมตรนะคะ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นที่สี่เหลี่ยมเลยค่ะ ส่วนด้านหลังของที่ดินนะคะ ความกว้างอยู่ที่ 48 เมตรค่ะ ตรงนี้คือด้านหลังนะคะ ดิมทวนอีกครั้งนะคะ ที่ดินอยู่ตำบลเตาปูน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีค่ะ ราคาขายนะคะ ไร่ละ 320,000 บาทค่ะ ที่โฉนดนส4จ คุดแดง พร้อมโอนเลยค่ะ แหล่งน้ำดี มีเพื่อนบ้านเดินทางสะดวกเลย ตรงนี้คือบ่อน้ำของเพื่อนบ้านเรานะคะ ที่เกือบเสมอถนนเลยค่ะ ต่ำกว่าถนนนิดเดียวเองค่ะ ที่ดินแปลงนี้ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาเกี่ยวข้าวกันแล้ว สักอีกประมาณสักเดือน2เดือนนะคะ เขาก็จะเริ่มเข้าสู่ช่วงทำนากันแล้วนะคะ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ หรือว่าติดต่อนัดชมได้ทุกวันเลยนะคะ ติดต่อ 0870060727 ค่ะ หรือ ID Line ดีมขันตะนะคะ หรือในเพจที่ดินราคาถูก ราชบุรี กาญจนบุรีค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะคือด้านหน้าของที่ดินค่ะ กว้างประมาณ 22 เมตรนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดีมจบการรีวิวที่ดินติดลำห้วยเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ